สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับคู่เอกนำรายการอีกหนึ่งคู่นะครับ สนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงจังหวัดสุโขทัยนะครับ กับคู่เอกรุ่นใหญ่นะครับ กระทิงเชียงรายนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คอกกระทิงเชียงรายนะครับ อยู่กับน้องเบ้นน้องพัดนะครับ ก็เรียนเชิญน้องเบ้นฝาก FC ครับ ของกระทิงเชียงรายครับ
ก็ว่า FC จากต่างใต้และต่างเหนือกับมาเป็นกำลังใจให้กระทิงเชียงรายด้วยครับผม รอบนี้นานุกกับเปลี่ยนย้ายเปลี่ยนกายไหมมาอยู่กายทะเลหลวงครับ
กระทิงเชียงรายย้ายค่ายมาอยู่ค่ายทะเลหลวงนะครับ ก็สำหรับกระทิงนะครับ ปล่อยน้ำหนักนะครับ ปล่อยน้ำหนักนะครับ ก็สำหรับประวัติกระทิงนะครับ ประวัติกระทิงนะครับ ก็เป็นวัวมาจากพัทลุงนะครับ ตัวนี้มาจากพัทลุงนะครับ อายุประมาณ 8 ปีเนาะก็ครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็ชนะไข่ต้อของเสยอึ่งนะครับ สนามท่ามีหลำนะครับ ครั้งที่สองชนะรถบดของเสยอึ่งนะครับ สนามท่ามีหลำเช่นกันนะครับ ครั้งที่สามนะครับ ชนะเพชรน้ำค้างนะครับ สนามนครตัง ครั้งที่สี่นะครับ มาสุโขทัยนะครับ มาชนบัวรอบนะครับ กับแก้วมังกรนะครับ ชนะแก้วมังกรของเสี่ยเชียน ครั้งที่ห้าชนะโหนดมหัศจรรย์โดเรมอนนะครับค่ายโคทะเลหลวงของทนายต่อย ครั้งที่หกรอบชิงชนะเลิศวัวรอบ 500 กิโลนะครับ แพ้สินสอดนะครับ ของเสี่ยปิ๊กล้านทองนะครับ ก็ครั้งที่ 7 ล่าสุด กับไข่นุ้ยค่ายโคทุ่งแสงเดือนของเสี่ยบิ๊กนะครับ ก็แพ้ไข่นุ้ยของเสี่ยบิ๊กนะครับ แล้วก็ย้ายค่ายมาอยู่ค่ายทะเลหลวงนะครับ ก็ฝาก FC นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจนะครับคู่เอกนำรายการวันที่ 26 รอบบ่ายนะครับ กระทิงเชียงรายนะครับ พบกับมังคุดค่ายโคทุ่งแสงเดือนนะครับ ครับ เมื่อสักครู่เราไปชมกระทิงทะเลหลวงมาแล้วเนาะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่กี้นะครับ เราอยู่กับมังคุดนะครับ โคนิลจักรพรรดิเล็ก ค่ายโคทุ่งแสงเดือนนะครับ เราอยู่กับพี่กี้ พี่กี้เรียนเชิญ FC ครับ
ครับ เรียนเชิญ FC ทางใต้ขึ้นมาช่วยเป็นกำลังใจให้นิลงามจักรพรรดิเล็ก หรือว่ามังคุดค่ายโคทุ่งแสงเดือนด้วยครับ
ครับ ก็สำหรับมังคุดนะครับ เป็นวัวมาจาก เดี๋ยวนะครับ จากนครศรีธรรมราชนะครับ ก็อายุ 5 ปี 3 เดือนนะครับ ชนมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ชนะจากสนามนาทรายนะครับ นครศรีธรรมราช แล้วก็ขึ้นมาอยู่สุโขทัยนะครับ ก็มาพบกับกระทิงเชียงรายเลยนะครับ ก็สำหรับมังคุดนะครับ จำกัดน้ำหนัก 400 เท่าไหร่ครับพี่กี้
460 ครับ
460 นะครับ ส่วนกระทิงเชียงรายปล่อยน้ำหนักนะครับ ปล่อยน้ำหนัก ก็เป็นคู่เอกนำรายการสนามทุ่งทะเลหลวงสุโขทัยนะครับ เรียนเชิญ FC นะครับ มาร่วมมาเชียร์เป็นกำลังใจให้กับมังคุดนะครับ วันที่ 26 กรกฎาคมนะครับ คู่เอกนำรายการรอบบ่าย เราดูสภาพความพร้อมของมังคุดค่ายโคทุ่งแสงเดือนครับ วันนี้วันอังคารนะครับ ที่ 22 นะครับ อีก 4 วันนะครับ จะทำการชนนะครับ ก็เป็นสภาพความพร้อมของโคนิลงามจักรพรรดิเล็ก มังคุดค่ายโคทุ่งแสงเดือนครับ เรียนเชิญพี่น้องนะครับ FC มังคุดนะครับ ทั้งเหนือและใต้นะครับ ขึ้นมาเชียร์มาเป็นกำลังใจกันครับ วันที่ 26 นี้